สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์ Sakchai Muang มูลนะครับ ไปพบกับคลิปการเรียนการสอนวันนี้เลย สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปิโตรเลียมนะครับผม ปิโตรเลียมก็คือสารที่สะสมอยู่ในพื้นพิภพเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีเนาะ อยู่ในรูปของสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งจะสะสมอยู่ในชั้นหินใต้พื้นดิน เราจะนำมาใช้ในปัจจุบันก็ด้วยวิธีการต่างๆนะครับเนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราใช้โดยการกลั่นลำดับส่วน ประโยชน์ของมันก็มีนานับประการเนาะที่เรานำมาใช้กันในชีวิตประจำวัน โดยกระบวนการกลั่นลำดับส่วนก็เป็นการแยกสารประกอบคาร์บอนนะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนของคาร์บอนเมื่อได้รับความร้อน เราจะใช้หลักการของการให้ความร้อน แล้วก็จะถูกกลั่นออกมาเป็นส่วนๆ ตามโมเลกุลของคาร์บอน ตามจุดเดือดจุดหลอมเหลวของอุณหภูมิของแต่ละส่วนนะครับผม โดยส่วนแรกที่ออกมาก่อนก็เป็นคาร์บอน หนึ่งถึงสี่ ซึ่งเราจะเรียกว่าแก๊สปิโตรเลียมหรือแก๊สมีเทน จะอยู่ในส่วนของแก๊สหุงต้มที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนที่สองออกมาก็จะเป็นพวกแนฟทาเบา ก็คือคาร์บอน ห้าถึงเก้า ก็จะใช้เป็นสารตั้งต้นในการทำสารเคมีหรือตัวทำละลายในอุตสาหกรรม ส่วนที่สามก็คือแนฟทาหนักหรือเราเรียกว่าน้ำมันเบนซินนั่นเองก็คือมีคาร์บอนอยู่ระหว่าง ห้าถึงสิบ ซึ่งใช้เป็นเชื้อเพลิงรถยนต์ ถัดมาคือน้ำมันก๊าซมีคาร์บอนอยู่ในช่วง สิบถึงสิบหก นะ ซึ่งเราใช้เป็นเครื่องเอ่อเชื้อเพลิงในเครื่องบินไอพ่นเช่นกัน ถัดมาก็คือน้ำมันดีเซล มีคาร์บอนอยู่ในช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบ ก็ใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ดีเซลเช่นเดียวกัน ถัดมาก็คือน้ำมันหล่อลื่นหรือจาระบี อันนี้จะค่อนข้างที่จะหนืด ก็จะมีคาร์บอนอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงห้าสิบ นะ ก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นหล่อลื่นน้ำมันเครื่องยนต์ ถัดมาก็คือน้ำมันเตาเนาะ คาร์บอนอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ก็จะใช้เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องจักร แล้วก็เครื่องยนต์เรือ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมา สุดท้ายนะก็จะเป็นพวกกากจะใช้ทำเป็นพวกยางมะตอย ก็หรือวัสดุกันซึมเนาะ ซึ่งมีคาร์บอนตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นไป สำหรับข้อมูลนี้ก็ขอขอบคุณ chemist wordpress dot com นะแล้วก็ Facebook ของ Chemist ด้วยที่ ให้ข้อมูลสำหรับแผนภาพในรูปนี้ใช้สำหรับการศึกษา ซึ่งถ้าเทียบ ข้อมูลในการสำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ปิโตรเลียม นะที่เรามีการผลิตแล้วก็มีการสำรวจก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน ซึ่งเรามาดูหลักๆเนาะ ส่วนใหญ่ที่เรานำมาใช้ก็จะเป็น สาม ประเภท อันแรกก็คือก๊าซธรรมชาติ ซึ่งการสำรวจเนี่ย ก็จะ มีถึง สี่จุดเจ็ดสาม ส่วนคอนเดนเซตนะก็จะมีถึง หนึ่งร้อยหกสิบจุดหนึ่งเก้า ล้านบาร์เรล แล้วก็น้ำมันดิบก็จะมีถึง หนึ่งร้อย ห้าจุดศูนย์เก้า ล้านบาร์เรล ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจนะครับผม ตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้น เนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการใช้ในหลายด้าน เช่นการคมนาคมขนส่ง โรงงานอุตสาหกรรม การเกษตร หรือในชีวิตประจำวันนั่นเอง ซึ่งนักศึกษาสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้
สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย